ผมพันตำรวจโทชนะภัยบุญนาคสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้นำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรและหน่วยข้างเคียง อาสาตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรระหว่างวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2564 วันนี้พร้อมครับ
ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรในวันนี้ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 8กำหนดนโยบาย เพื่อให้การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสามารถสร้างความผิด 6. การสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับครั้งเก่า 7. ความผิดเกี่ยวกับสถานบริการตระเวนชายแดนที่ 41 ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชุมพรสถานีตำรวจทางหลวงประธานในพิธีกล่าวเปิดและปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญา
ภูธรจังหวัดชุมพร ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ผู้กำกับการสถานีตำรวจ คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ ข้าราชการตำรวจ อาสาสมัครตำรวจชุมชนประจำตำบล และสื่อมวลชนทุกท่าน กระผม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถว ระดมกวาดล้างอาชญากรรม ของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรในวันนี้ การระดม ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ เป็นการปฏิบัติ ในห่วงระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 ตามที่ได้กล่าว ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ไปในทางปกป้องผู้กระทำความผิด หรือละเว้นผู้กระทำความผิด และให้คำนึงถึงความปลอดภัยของทุกฝ่าย ทั้งนี้เพื่อให้องค์กรของตำรวจเป็นองค์กรที่ผดุงไว้ซึ่ง
เอาเรียบพัก จบเอา ลง หนึ่งขวาหัน ทั้งหมดประจำที่
ต่อปวงชน ไม่ประมาทเสมอชีวิต
เรียบร้อยนะ ทีนี้ก็ช่วยติดตามเป้าต่างๆ